ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าตัวไมโครพลาสติกเนี่ยเป็นปัญหามลพิษที่เกิดในแหล่งน้ำจึงมีการตรวจวัดปริมาณไมโครพลาสติกในแหล่งน้ำเกิดขึ้นแต่ด้วยข้อจำกัดในการตรวจวิเคราะห์ในปัจจุบันเนี่ยต้องใช้เครื่องมือที่มีขนาดใหญ่ค่าใช้จ่ายในการตรวจวิเคราะห์ที่สูงต้องนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศด้วยนะครับเราจึงพัฒนากรรมวิธีในการตรวจวัดไมโครพลาสติกที่ง่ายโดยการนำ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้งานเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการตรวจหาการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกในสิ่งแวดล้อมต่างๆให้ได้มากขึ้นครับเพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ค้นหาแหล่งที่มาของขยะพลาสติกนำไปสู่การลดการใช้ขยะพลาสติกให้ยั่งยืนต่อไปนะครับวิธีการใช้เครื่องก็คือเมื่อเราได้ตัวอย่างไมโครพลาสติกมาจากในแหล่งน้ำเราก็จะทำการกรองเอาเฉพาะไมโครพลาสติกออกมาเราจะใช้สีย้อมฟลูออเรสเซนต์ซึ่งมีคุณสมบัติเปลี่ยนสีเปลี่ยนเฉดสีไปตามชนิดของไมโครพลาสติกชิ้นนั้นๆหลังจากนั้นแล้วเราจะนำมาเข้าเครื่องเครื่องตัวนี้ก็จะให้แสง ยู วี เพื่อกระตุ้นให้ตัวเฉดสีเรืองแสงขึ้นมาหลังจากนั้นเราจะนำ เอ ไอ มาแยกชนิดของไมโครพลาสติกที่มีการ train ไปก่อนหน้านี้แล้วตัวโมเดลก็จะทำการจำแนกชนิดไมโครพลาสติกพร้อมทั้งบอกปริมาณของไมโครพลาสติกได้ด้วยในการประมวลผลต่อหนึ่งตัวอย่างประมาณหนึ่งนาทีครับต้นจากตัวเครื่องมีขนาดเล็กสามารถเคลื่อนย้ายไปในภาคสนามได้สะดวกปัจจุบันงานวิจัยชิ้นนี้ได้ถูกนำไปใช้ที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่จังหวัดภูเก็ตได้มีการสาธิตการตรวจวัดไมโครพลาสติกในทะเลงานวิจัยนี้พร้อมใช้งานเรามีการจดสิทธิบัตรไว้แล้วและก็กำลังหาผู้ที่สนใจมารับการถ่ายทอดเทคโนโลยีอยู่ครับก็สามารถมาพบกันในงาน เอ็น เอ ซี สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มีนาคมครับ
Okay.